ค่ะ
นอนเฝ้าเขาย่านมีโจรขโมยมาลัก
อืม
เพิ่นเคยมีประวัติอยู่นะ
เดี๋ยวนี้เขาซากันมีหมอหลายหมองบ่
ห่วย ก็จังได้ยินอยู่
เอาเข้าเป็นสอบบ่
ทั้ง เอาเป็นสอบถือเขาให้ไว้จังสี่ล่ะเขาก็มายกเอาเขารถแล่นผ่านเขาก็เอาไป
อืมเอาขึ้นรถเจ้าของไป
ก็เลยได้เฝ้า ขึ้นรถจักมันเขาของเขาหุ่นแล้วของพวกโจรหุ่นละ
อ๋อเอาไปจะจักสอบครับ
ไปเทียละ3-4 สอบแล้วแล้วเขาสิจับไปได้นะ
เขาต้องนอนเฝ้าบ้านเนี่ย
เขาต้องนอนเฝ้ากลางเว้นก็ต้องเฝ้ากลางคืนก็ต้องเฝ้า
อืม
ตายครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับตรงนี้มันจนลักเขาหลายครับเอาบ่หลายดอกแต่ละสอบสองสอบมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม
มอเตอร์ไซค์เอาไปจะไปขายใครบ่ฮู้
อืม
โจรลักเข่าหลายครับทีละสอบสองสอบมันได้มันก็เอาครับ
อืม อืมยังคืนหนึ่งเว้นลักเนี่ย
ยังมันขึ้นครับ
อืม
กลางเว้นเอาครับแต่มีโอกาสครับ
อืม
มอเตอร์ไซค์เราไม่ต้องมอเตอร์ไซค์เรา
อืม มอเตอร์ไซค์เห็นปะ
ครับไม่ต้องมาใส่หรอครับ
มันไปขายสอบเท่าไหร่เงี้ย
ง่าย แล้วแต่แล้วครับ200 300มันเก่าได้ครับแต่ว่าของหลักเนาะครับเนาะ ฝากถึงประชาชนหนึ่งระมัดระวังนะครับเกษตรกรไทยเข้าซุมื้อนี้ระวังโจรลักเขาเด้อครับเด้อ
นะเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มความเข้มงวด นะครับแล้วก็ตรวจสอบนะรถยนต์นะครับหรือมอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าเห็นผิดสังเกตว่าจะ ลักลอบขนข้าวเปลือกอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้อง ดำเนินการจับกุมในคดีนะครับอันนี้ทางจังหวัดเองก็ได้เน้นย้ำนะแจ้งไปยังตำรวจภูธรพื้นที่นะครับแล้วก็หน่วยกำลังต่างๆตลอดจนทางฝากท่านนายอำเภอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกแห่งได้ ดูแลในปัญหานี้นะครับอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ